เดี๋ยวเพื่อน จากไอ้นอร์เวย์มาเยี่ยมนะคะ
นอร์เวย์นอร์เวย์
นอร์เวย์ เสียดายมาอยู่ไม่หลายวัน อยู่
โอ้
2 คืนบอกว่า
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
โอ้ยตายตายตาย เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารที่
อาหาร
ไอ้ที่สวอนิเงียน โอ้นี่น้องต่อยทำแกงส้มกับน้ำยาขนมจีนให้นะคะ เพื่อน จะมาเที่ยวหาจากนอร์เวย์พอดีได้กินเลย ไอ้ปลาไข่นะ มี ขนมจีน
Då tror jag går på en här i Sverige 60 000.
กับแกงส้ม
83.
ของฝรั่งมีไก่ อุ้ยน่ารักจังเลยดิสิ <laughs> เสียจูบ <laughs> ประกัน กินไอติมแล้วก็จะทำไอ้ขนมปังไ
กรอบธัญพืช
อ้ธัญพืชค่ะ คุณน้องขา Vi så fin äta glass. Tack för komma hälsa på Jan. Kan komma nästa gång 2 månader. <laughs> คุณน้องมาสอนทำไอ้ อะไรนะ
กรอบธัญพืช
ธัญพืช
นี่เชียร์นี่ไม่เกียร์
โอเคแล้วก็จะทำช้อน
เกียร์แล้วก็ นี่อะไร
ทำนะคะ อันนี้ใส่งานี้
นี่แล้วก็เม็ดนี่เม็ดแตก
เมล็ดแฟลกยังไม่ใส่ใช่ไหม
ยัง
โอ้มีกี่อย่าง1 2 3 4 5 6 6อย่าง เอาใส่ข้าวโอ๊ตด้วยค่ะนี่สี่ใส่2ถ้วยข้าวโอ๊ตละเอียดนะ นี่แก้เบาหวานนะคะโอ๊ตป้าตัวนี้นะ
หน่อยนึง
เอาน้ำผึ้งไอ้น้ำผึ้งเกลือหน่อยแล้วก็ไอ้นี่มี4อย่าง5อย่างกับ
มะนาว
ข้าวโอ๊ตนะ
มะนาวหน่อยนะมะนาวหน่อย
เอาน้ำนิดนึงน้ำอีก2ช้อนประมาณนะ น้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆน้ำอุ่นใส่จะได้เหนียวไม่ได้ใส่ไข่หรอกเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนกี่นาทีคุณน้อง
ก็เลยสัก5 นาที 10 นาทีเกือบพอ
อ๋อ10 นาทีก็พอโอเค
ตอนนี้มั้ง
คุณน้องเอาใส่ตกลง พวกนานามีสี่อันนั้นที่ฟักทองนี่ไอ้ทานตะวัน นี่งา
เออนี่อันนี้มันอันนี้บ่ ไม่ไม่แบ่งนี่บ่
มี ตอนนี้เราตัดมันก่อนค่ะ ตัดมันก่อนแล้วก็ง่ายทีหลังใหญ่แผ่นใหญ่ไปไหม
นี่บ่
อ๋อ
เอาไปนี่ไปนี่ไปเอาไปคุณบ่เอาไปก่อน
เอามานี่มัน พอดี
กดลงเนี่ย
อ๋อพอดีเลย พอดีเลย
สี่เนาะหนึ่งสอง
แบ่งก่อนใส่เตาอบค่ะ โอ้เพื่อนมาสอนนะเนี่ยโอ้ยง่ายจะทำเป็นแล้ว
จะได้ไม่ดู
โอ้ดูสวยงามค่ะใกล้จะสุกแล้วนะ เพื่อนบอกกินกระชีส สวยงามได้เพื่อนๆ โอ้เลยโอ้เลยโอ้ทำเป็นแล้วมึงเอาใครแล้ว ซื้อมาเยอะทำกินทั้งปีเลยเพื่อนบอกกินกระชีส สวยงามได้เพื่อนๆ โอ้เลยโอ้เลยโอ้ทำเป็นแล้วไม่ง้อใครแล้ว ซื้อมาเยอะทำกินทั้งปีเลย คนในสวนนะคะ
อัน แป้นว่าเอานี่เขาไปจังหน่อยเนาะแต่ว่าบ่ต้อง
อาหารเช้าพวกเราค่ะ
Plukka sjøl.
Hva?
Plukke sjøl.
Ja.
โยเกิร์ตเด็บ กันไว้ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเมื่อวาน
Områder i nærheten.